ครับ โอ้โหโดนศอกซ้าย เข้าไปต่อครับ เขาเป็นแชมป์ปูนเสือมาจากเข่านี่แหละครับ ลองแล้ว เสียบ เสียบ โอ้ครับ
โอ้ย
สิงห์ดำจะแก้ยังไงครับโอ้มีศอกครับ ไปเอางัดศอกมาด้วยครับ
นี่แหละครับการแก้เกมกันแบบ วินาทีต่อวินาที
โอ้
ศอกกับเข่าครับ
บรรยาก
เอาเสียงเชียร์นี่สนั่นเลยครับทั้งสองฝ่าย
นี่คือบรรยากาศครับมวยไทยเจ็ดสีและนี่คือมนต์เสน่ห์นี่ครับมวยไทยเจ็ดสีครับเป็นตำนานเลยครับ ความยิ่งใหญ่ของคำว่ามวยไทยห้ายกกับมวยไทยเจ็ดสีเตะซ้ายไปสิงห์ดำและฉากออกมาใช้สมองครับสิงห์ดำสมองมวยฮะแต่ว่าเป็กไม่สนเป็กเตะซ้ายอัดเข้าไป ต่อยหมัดเติม เล่นวงในครับเหลี่ยมข่าวกดล็อกได้ล็อกล็อกไอ้ซ้าย หนีได้ไหมครับสิงห์ดำดิ้นออกได้ไหมครับโอ้โหกอดเหนียวเลยครับเป็ก ดิ้นไม่หลุดครับสิงห์ดำจังหวะนี้
ล็อกด้วยแขนขวาครับ แล้วก็ไปอัดไปที่ลำตัว เด็กต้องหันมาโอ้ย ลูกโอ้โดนศอกครับ สิงห์ดำฟันศอก
อ่าได้คนละแบบดีคนละอย่าง สิงห์ดำก็มีดีเหมือนกันนี่นะครับอาวุธเสริมอาวุธลับ เตะซ้ายต่อยซ้ายฟันศอกซ้ายครับถีบขวาสิงห์ดำ เอกนี่ต้องลงทุนครับโยกหลบแข้งครับเตะดอกนี้เข้าชายโครงครับ แล้วเน้นตีจิ้มเข่าซ้ายเข้าไป เอาจิ้มเข่าซ้ายสิงห์ดำและพลิกเหลี่ยมโอ้โห เสียเหลี่ยมเสียทรงเลยครับจังหวะความลงไปสิงห์ดำจังหวะสองแล้วตอนนี้ครับถีบซ้ายอย่าท้อแท้ครับ เมืองทองไม่มีครับเมืองพลมีอยู่ขอนแก่นแล้วครับสไตล์ของเป็ก
โอ้
เอา
ไม่ถึงตัวครับ สิงห์ดำนั้นทำแล้ววนหนีทำแล้ววนหนีครับไม่ปะทะด้วยครับ ผลักออก เป็ก เข้าไปโดนอีกเอ้า
โอ้โห
มีอาการโกรธแล้วครับเป๊ก เอาละครับ
เอ้า
โอ้โห
มีอาการโกรธแล้วครับเป๊ก เอาละครับโกรธเข้าไปแต่ว่าเนี่ยนะครับสิงห์ดำแกดักจังหวะก่อนเลยครับเตะเข้าง่ายๆ
โอ้ โอ้ แกเน้นคำใหญ่ๆหวังผลเลยครับสิงห์ดำเป็กนี่หน้าสั่นไปหลายครั้งแล้วนะครับ
ก็ วัดเชิงกันแบบนอกกับในนะครับ
โอ้
นอกก็คือ
ดักแทงครับ
สิงห์ดำในก็คือน้ำเงินครับ
โอ้
เอา
เอาตี
เร่งมาครับ
โอ้ยโดนสับศอก
จังหวะเกมรับครับเลือกเล่นครับสิงห์ดำเตะซ้ายมาลำตัว เป้าใหญ่เลยครับเป็กเองก็ต้องบังให้อยู่แล้วครับ โอ้ยกนี้สิงห์ดำมาวิ่งต่อยซ้ายสวนกลับ
หมดยกสามครับ
เราใจครับระทึกอีกยกหนึ่งเลยท่านผู้ชม
มวยถูกคู่คนดูถูกใจ
สีฮีโร่ทาแล้วขึ้นง่าย เขาหมายถึงทาแล้วมันขึ้นที่วัสดุง่ายกาวาไนซ์ก็ยังทาติดแถมยังแห้งไวและกันสนิมในตัวด้วย สีฮีโร่รัสเทคมือโปรทุกงานเหล็กสีรัสเทคต้องฮีโร่
បាទម៉ាក់ណៃធីមធានថងនោះសកដូចអំពើរណ្ដួលបាទនេះប្រើជានកបាក់ហាងជាបាទช่วงเวียเรียงเจเวียเมียนตื้อในนกปากหางนี่ใช้แล้วเขียวดีจริง